และในที่สุดกี่เดือนนะหมอที่ไปอัลตราซาวด์แล้วฮะ
ค่ะ
รู้เพศตอนสี่เดือนค่ะ
สี่เดือนอ่า
รู้ว่าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายจริงด้วย
ค่ะ
จริงด้วยก็เลยแบบเฮ้ย
เฮ้ย
แม่นว่ะอะไรเงี้ย <laughs> ก็เริ่มแบบเออเริ่มเชื่อหมอปลายเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็
เออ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 
ค่ะ
เริ่มแบบไปดูเพิ่มอะไรเงี้ยค่ะพอดูดวงก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้แล้วหมอปลายก็บอกว่าเดี๋ยวต้องต้องเจอหมอผู้ชายนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กในท้องนะแต่หนูก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่เปรี้ยวเตรียมตัวไว้นะแล้วหนูก็เอ้ยหรือว่าเราจะคลอดก่อนกำหนดเพราะเจ็ดเดือนเด็กมันสามารถคลอดได้ก็
อืม
อืม
ไม่ไม่ได้เครียดอะไรพอครบเจ็ดเดือนก็ไปอัลตราซาวด์สี่มิติ สี่ ดี
อืม
พออัลตราซาวด์ปุ๊บก็เห็นหน้าเด็กแต่หมอก็นิ่งไปแล้วก็ไปเรียกหมอผู้ชายเข้ามา
อืม
อืม
หนูก็เฮ้ยทำไมเกิดอะไรขึ้นเขาก็บอกว่าคุณแม่คะใจเย็นๆนะพอดีว่าพบ ปกติคนเราจะมีถุงน้ำอะค่ะซ้ายขวา
อืม
แล้วก็ของเด็กวัยเนี้ยมันจะต้องประมาณหนึ่งเซนกว่าๆแต่ของน้องโตขึ้นมา
อืม
สองจุดห้า เซน หมอก็เลยตกใจ
อืม
อืม
ว่ามันไม่ปกติและอาการแบบเนี้ย
อืม
เออเด็กผิดปกติแน่นอนอะไรเงี้ยให้เราเตรียมใจ คุณหมอบอกว่าสมองคุณเราปกติมันจะต้องมีรอยหยักเยอะๆ
อืม
อืม
มีรอยหยักแล้วก็มันจะต้องทึบออกสีดำๆแต่ของน้องจะออกสีเทาๆออกขาวแล้วก็รอยหยักที่น้อยมาก
นี่เลยภาพนี้ใช่ไหมค้รับ
โอ
ใช่ค่ะ คุณหมอก็ confirm เลยว่าน้องอาจจะมีอาการชักตั้งแต่แรกคลอด แล้วก็น้องอาจจะช่วยถ้าชักเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็พิการ หนูก็บอกว่ามีโอกาสที่จะกลับมามีรอยหยักเพิ่มไหมคะ เขาบอกมันสร้างตอนนี้เจ็ดเดือนคือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถสร้างเพิ่มได้แล้วน้องน้องพิการแน่นอน
อืม ไอ้ยา
ให้คุณแม่ทำใจถ้าคลอดน้องปุ๊บก็ต้องทิ้งน้องไว้ที่โรงพยาบาลสองเดือน
ไอ้ยา
วันนั้นคือวันที่แบบโลกสลายหัวใจแตกสลายร้องไห้แบบหนักมาก ก็ไลน์หาแม่หมอปลายบอกว่าเออเกิดเรื่องแล้วนะ
อืม
เรื่องที่หมอปลายทักหมอปลายอยู่ไทยไหมคะอยากไปเจอแม่ก็บอกว่าหมอปลายไม่อยู่หมอปลายอยู่ต่างประเทศหนูก็ต้องรอต้องรอสองเดือน
อืม อืม นี่คืออันนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์นะครับว่าทางโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ลายมือของแพทย์แทบจะทุกคนไม่มีใครอ่านออกนะฮะ <laughs> เอาสรุปคร่าวๆนี่ฮะใบรับรองแพทย์ซึ่งบอกมาว่าพบช่องโพรงสมองกว้างกว่าปกติสงสัยมีภาวะใยเชื่อมระหว่างสมองผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อืม
จะแปลว่าอะไรก็แล้วแต่แต่แน่ๆก็คือหมอบอกว่าออกมาพิการ
ใช่ค่ะ
ในในในใบนี้ฮะทั้งใบเนี่ยฮะให้ให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันนะฮะว่าคุณเปรี้ยวได้รับคำยืนยันจากหมอมาอย่างนี้เดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะแต่ที่เล่าต่อว่าแล้วก็ไปหาหมอปลาย
อืม
ใช่ค่ะก็รอหมอปลายคุณแม่บอกว่าอีกสองเดือนถึงจะกลับก็อดทนรอจนถึงเก้าเดือนเก้าเดือนหมอปลายกลับมาปุ๊บก็รีบไปหาไปหาปุ๊บหมอปลายก็ดูดวงให้หมอปลายก็บอกว่ายังพอมีวิธีช่วยนะเราก็
ตอนนั้นหมอบอกว่าควรที่จะเอาออกใช่หรือไม่
อ่าหมอบอกว่าเอาออกไม่ได้แล้วเพราะน้องเจ็ดเดือนการยุติการตั้งครรภ์ต้องไม่เกินห้าเดือนถ้าถ้าเจ็ดเดือนไปแล้วเด็กมีอวัยวะครบสามสิบสอง
แล้วตอน
เราไม่สามารถทำเขาได้